ถ้าพวกมันรู้เรื่อง แผนพวกเราพังแน่ พวกมันไม่รู้ว่าท่านเป็นผู้ร่ายเวทบอกพิธีกรรมการคืนพลังให้กับธรณิน ทันทีที่พวกมันเอาลูกแก้วพลังออกมา ข้าจะรีบชิงเอาลูกแก้วไปให้ท่านทันที
เท่าที่ข้าอ่านมาเนี่ยนะ ของบรรณาการทั้ง9เนี่ย มันคือพลังจากธรรมชาติที่สามารถทดแทนพลังเวทที่ข้าสูญเสียไป และมันจะทำให้ข้าเนี่ย ดึงลูกแก้วพลังกลับเข้าสู่ตัวข้าเองได้
มันจะสำเร็จใช่ไหมคะ
ข้าเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันองค์หญิง เพราะตั้งแต่ข้าศึกษาตำราเวทมา ข้าเองก็ไม่เคยเห็นวิธีการอะไรเช่นนี้
มันเป็นตำราโบราณ อาจจะมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้ ข้าว่าเรารีบทำพิธีกันเถอะ
แต่ก็นั่นแหละ ข้าก็ยังมองไม่เห็นว่า ไอ้เครื่องบรรณาการพวกนี้ มันจะสามารถฟื้นฟูพลังเวทข้าได้ยังไง
งั้นเราก็ต้องรีบเอาลูกแก้วพลังออกมา บางทีมันอาจจะมีปฏิกิริยากับของพวกนี้ก็ได้ เริ่มทำพิธีกันเลยเถอะ
ข้าจะเริ่มทำพิธีแล้วนะ ชาบู
ทำไมต้องเอาชาบูออกมาด้วย
เพราะเราต้องใช้ลูกแก้วพลัง ชาบู เอาลูกแก้วพลังออกมา
ที่แท้ ท่านธรณินก็ซ่อนลูกแก้วพลังไว้ในตัวชาบูเหรอคะ
เรียกว่าฝากเอาไว้ดีกว่าองค์หญิง
ที่ข้าหาลูกแก้วพลังไม่เจอ เพราะพวกมันเอามาซ่อนไว้ในตัวมังกรนี่เอง
อะไรนะไอ้กาย ที่ว่าจะขโมยลูกแก้วพลัง
ก็ใช่อะสิ ฉันเห็นภาพในนิมิต แล้วฉันกำลังจะโทรไปบอกแก แต่ว่าทิวาก็มาทำร้ายฉันก่อน
มันกลัวว่าไอ้กายจะบอกเรื่องนี้กับพวกเราเลยปิดปากกาย แล้วจริงๆอะ
เราต้องรีบโทรไปบอกไลลา ท่านทรนินกำลังเริ่มพิธี พวกมันคงรอในจังหวะนี้ ที่ท่านทรนินเอาลูกแก้วจากที่ซ่อน แล้วพวกมันคงแย่งไปตอนนั้น ตามนิมิตที่กายเห็น
รีบโทรเลย โอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลไลลา ฟังพี่นะ ที่ว่าจะขโมยลูกแก้วพลังของท่านธรณิน ไลลาได้ยินพี่ไหมไลลา ไลลา
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ